ท่านโพสต์ว่าท่านจะขอซื้อทุ่นระเบิดเรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
เขียนแล้วก็ต้องจริงเลยครับ ทางเขมรเองเนี่ยนะครับ ก็มีการออกข่าวกันว่า อย่าเชื่อผมนะฮะผมไม่ซื้อจริงหรอกก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าอย่าไปเชื่อเขาผมซื้อจริงแน่เอามาลูกละหมื่นบาทนะฮะ คุณฮุนเซนน่ะอ่อนกับผมสี่ปีได้เจ็ดสิบหก
ครับ
ต่อยกันหน้า เอามาต่อยกันที่วัดลาดดำเนินนะที่เมืองไทยเนี่ยหนึ่งเอ่อหนึ่งที่เราไปต่อยกับเขมรเนื่องจากเราแก่เอายกเดียวก็พอเอามา อ่า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่า ตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้จะเป็นแขกรับเชิญท่านหนึ่งนะครับที่ต้องถือว่าได้รับเกียรติมากๆเป็นอดีตรองนายกนะครับแล้วก็เป็นอดีตปลัดกระทรวงนะครับท่านดร.ปลอบประสบสุรสวดีสวัสดีครับท่านปลอบประสบครับ
ครับ สวัสดีครับ
ประเด็นที่คุยกับท่านนะครับคือเรื่องที่ท่านโพสต์ว่าท่านจะขอซื้อทุ่นระเบิด พี เอ็ม เอ็น นะครับจากทหารเขมร เรื่องจริงเหรอครับเนี่ย
ก็เขียนแล้วก็ต้องจริงเลยครับ เพราะว่า ก็เขมรก็เห็นว่ามีตั้งหลายร้อยหรือหลายพันใช่ไหมเอาไปวาง ทหารเราเนี่ยก็ต้องไปเดินนะฮะแม้ว่าจะระมัดระวังเนี่ย มันก็ไม่แน่นะนะฮะก็โดนได้แล้วก็มีบางจุดเนี่ยซึ่งจะทำถนนก็ไม่ได้นะเอาลวดหนามไปก็ไม่ได้ก็แปลว่าต้องเดิน จะช่วยทหารไทย ก็ต้องต้องลดไอ้จำนวนทุ่นเนี่ยนะฮะไปขอมันก็ไม่ให้ซื้อดีกว่านะฮะแล้วก็เรียนตรงๆนะที่ซื้อเนี่ยผมก็คิดอยู่นะฮะว่าไอ้คนจะมาขายผมเนี่ยมันก็ต้อง มันก็ต้องใจถึงนะอยากได้ตังค์และใจถึง นะ <laughs> ครับ
อ๋อ
ก็รอดูนะฮะว่าจะมีคนใจถึงแล้วก็มีแล้วก็อยากได้ตังค์ไหมนะฮะแล้ว แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณนะฮะมี มีคนหลายคนบางคนก็เป็นเพื่อนผมบางคนก็ไม่รู้จักเลยนะฮะบอกว่าอ่ะ จะมาช่วยลงขันด้วยถ้าเขาเอามาขายเยอะๆผมก็ขอบคุณไปแต่ก็บอกว่ายังไม่ได้สักนิดนึงนะฮะ แล้วก็ขอแถมนิดนึงฮะก็ทราบข่าวมานะฮะว่า ทางเขมรเองเนี่ยนะครับ ก็มีการออกข่าวกันว่า อย่าเชื่อผมนะฮะผมไม่ซื้อจริงหรอก นะครับ ก็ขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าอย่าไปเชื่อเขาผมซื้อจริงแน่เอามานะครับ
ราคาท่านบอกว่าลูกละหนึ่งหมื่นบาทจริงไหมฮะลูกละหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ ใช่ฮะลูกละหมื่นบาทนะฮะ ให้น้อยไปเดี๋ยวก็ไม่ไม่เอามาขายไง ทั้งทั้งที่หมื่นบาทนี่ก็เยอะนะ
จ่ายสดเลยไหม
จะเอาจ่ายสดเลยให้จ่ายสดเลยคือผมก็บอกไปแล้วนะฮะว่า วิธีทำเนี่ยนะครับต้องทำกันซึ่งหน้า นะครับก็ให้นัดกันที่ชายแดนนะฮะที่ด่านไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะติดต่อกับฝ่ายทหารนะครับแล้วก็เอามา ผมก็จะถ่ายรูปคนขายอ่ะ นะครับแล้วก็ถ่ายรูปตัวผมด้วยแล้วก็รับมาตรงนั้นนะฮะรับเสร็จผมก็ไม่เอาเข้าในราชอาณาจักรนะ นะฮะก็จะเอาวางเอาไว้ตรง ช่องระหว่างเขตเขาเขตเราเนี่ยนะครับ แล้วก็เอ่อ ถ้าทหารเขาจะระเบิดทิ้งก็เอาไป นะคือผมก็จะมอบให้ฝ่ายทหารแล้วเอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับ ทีนี้ก็มีคนมาบอกว่าเออผมหลอกก็เปล่าเนี่ยหลอกซื้อ เพื่อเอาไปฟ้อง เอ่อ ยู เอ็น นะครับ
อืม
ว่าเป็นของเขมร ที่จริงก็ไม่ได้หลอกซื้อนะก็ขอซื้อจริงๆอ่ะนะครับแล้วก็ ยู เอ็น เดี๋ยวนี้เขาก็เชื่อนะฮะว่าเขมรมีนะฮะ ก็เท่านั้นเองนะฮะ เอาก็ตรงๆดีกว่าแบบลูกผู้ชายนะครับไม่ต้อง ซ่อนเล่นอะไรกันนักหนานะครับ
นัดเจอกันที่ชายแดน แล้วก็มอบให้ซึ่งๆ
ฮะที่ชายแดนฮะที่
หน้า
เอาก็ซึ่งซึ่งหน้าเลยนะฮะแล้วก็ผมก็จะเอาไว้ตรงนั้นแหละ นะครับทำเครื่องหมายแล้วก็เอาไว้ตรงนั้นนะฮะ
เออ
แล้วก็ถ่ายรูปไว้ว่าใคร
แล้วก็จ่ายเงินตรงนั้นเลย
ฮะว่าใครเป็นคนขายนะครับ เอ่อ ทหารขายก็ได้ ทหารเขมรนะ คนเขมรก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
เขาต้องเปิดหน้าไหม?
เออไม่ผมไม่ได้คิดเรื่องนี้นะไม่เปิดก็ได้มั้ง เพราะผมไม่สนใจคนขายหรอกผมสนใจไอ้ลูกระเบิดมากกว่านะครับ
ถ้าท่านบอกว่าท่านให้จริง วิธีการคือเอาทุ่นระเบิดไปนัดเจอกันที่ชายแดนเนี่ย ผมคิดว่าทหารเขมรเนี่ยเขาสนใจที่จะมาขายแน่นอนเลย วิธีติดต่อ ติดต่อท่าน ติดต่อได้ยังไง?
ก็ ก็ติดต่อผมโอ้โหใครๆเขารู้จักนะเมืองไทยผมอะนะครับ address ผมก็เป็นที่รู้จัก Facebook ผมคนอ่านก็เป็นแสนติดต่อคุณก็ได้ ช่วยเป็นนายหน้าให้หน่อยสิเอา <laughs>
อย่างงี้ติดต่อที่ Facebook เอ่อ ของท่านปอประสบนะครับหรือว่าจะคอม
ได้ครับ
หรือว่าจะคอมเมนต์มาในรายการก็ได้บอกมา แล้วเดี๋ยวจะเป็นตัวประสานให้ ลูกละ หนึ่งหมื่น บาท อะ
ครับ
แจกให้จริง
ก็ใน Facebook ผมอะฮะใน
ๆ
Facebook ผมหรือคอมเมนต์ผ่านรายการก็ได้นะฮะผม ผมไม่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 มีไม่มีอะไรเกี่ยง
เอ่อ อั้นไหมครับ?
อ่านไม่อะเหรอ เอ่อขี้เกียจคิดฮะ นะฮะถ้าคิดแล้วมันใจฝ่อนะฮะ สู้ไปจนกว่าจะสู้ไม่ไหวกันแล้วกัน นะครับ
ขั้นต่ำเนี่ยสมมุติว่ามาสัก ร้อย ร้อย ลูกก็ประมาณ ล้านหนึ่ง ไหวไหมครับ?
ก็เอาเพื่อชาติล้านหนึ่งก็ สู้
ล้านหนึ่งสู้
นะฮะพูดพูดพูดแล้วนี่นะครับเป็นลูกผู้ชายอ่ะนะฮะผมก็แหมไม่ใช่คนเด็กๆอ่ะ ทำไงเรื่องหนึ่งต้องพูดกันก่อนนะครับว่า เมื่อขายผมแล้วเนี่ยมันก็เป็นของที่ผมสามารถที่จะ เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับที่ถูกกฎหมาย นะฮะต้องต้องยอมรับในสิ่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีผลพวงอะไรยังไงเนี่ย จะมาจะมาต่อมาว่ามาอะไรผมไม่ได้นะ นะฮะมันเป็นของผมแล้วนะฮะ แต่ผมจะให้อยู่ในที่ซึ่งมันไม่ผิดกฎหมายนะครับแล้วก็ไม่นำไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายด้วย
ทางพรรคเพื่อไทยที่ท่านเคยอยู่เนี่ยเขาว่าอะไรไหมคะ
ใครก็ไม่ว่าใครก็ไม่กล้าว่าผมฮะเพราะผมอาวุโสที่สุดแล้วเวลานี้ <laughs> นี่ผมอายุแปดสิบนะ <laughs> เป็นผู้ก่อตั้งคนหนึ่งนะฮะเป็นรองหัวหน้าพรรคมาตลอดรักษาการหัวหน้าพรรค นะครับไม่มีใครว่าผมหรอกครับ เขาก็ถามว่าพี่พี่เอาจริงเหรอบอกเออ ทุกคนก็เชียร์
มีติดต่อมายังคะ
ไม่มีฮะไม่มีที่มีก็คือว่าจะส่งเพลงเพราะผม ประกาศไปด้วยนะว่าผมอยากจะ ได้เพลงปลุกใจดีๆนะฮะที่มาสะท้อนเหตุการณ์ในปัจจุบันนะฮะ เพราะว่าผมกำลังคิดในใจว่าเนี่ยถ้าบังเอิญเป็นไปได้เนี่ย เราก็มีทหารที่เจ็บอะนะฮะที่ขาขาดอยู่ห้าคนนะฮะ ถ้าทั้งห้าท่านเนี่ยมีกำลังใจดีนะครับ แล้วเพลงเนี่ยมันดีมันเหมาะสมนะผมอาจจะไปขอร้องให้ท่านร้องอ่ะแล้วผมก็จะไปร้องด้วยคือร้องจากใจ นะครับร้องจาก จากความเสียสละและความรู้สึกนะฮะของคนที่ต้องต่อสู้เพื่อประเทศชาติและต้องสูญเสีย ขา นะครับซึ่งผมก็ผมก็ซึ่งในน้ำใจนะนะครับอย่างยิ่งนะอย่างยิ่งก็อยากทั้งให้เกียรตินะครับแล้วก็อยากให้ประชาชนรู้สึกความรู้สึกของทหารเหล่านี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีคนติดต่อมาฮะว่าจะส่งเพลงมาให้นะฮะแต่ผมยังไม่ได้คุยกับทหารทั้งห้าคนเนี่ยซึ่งผมเชื่อว่าท่านคงยินดีนะฮะ
อ๋อ ครับเป็นไอเดียที่ดีนะครับทีนี้มาถามเรื่องเหตุการณ์ชายแดนไทยกับกัมพูชา ท่านมองยังไงกับเรื่องของฮุนเซนนะคะที่กล้ามาหาเรื่องกับประเทศไทยแล้วก็ยิงเข้ามาในประเทศไทยอย่างฮะ
ถ้าผมเรียกไอ้ฮุนเซนเนี่ยจะมันจะหยาบไหม นะฮะเพราะทำกับประเทศไทยเพราะทำกับประเทศไทยแบบนี้นะผมก็เรียกไปคำหนึ่งแล้วต่อไปนี้ผมจะไม่เรียกแล้วกัน
เออเบาไปฮะ
<laughs> โอเคนะครับ คุณฮุนเซนเนี่ยนะฮะผมว่าเขาคงจะมี อะไรในใจเขาลับๆลึกๆนะครับ เพราะเพียงแค่เขาเป็นฝ่ายติดต่อโทรศัพท์มานะครับ แล้วก็มีการรับลวงพลางนะฮะคือติดต่อเช้า แล้วก็ไม่พูดดันมาพูดบ่ายนะ และคำพูดก็ไม่ได้มีอะไรเท่าที่ผมรู้นะฮะ นอกเหนือจากว่า อยากให้เปิดด่าน แล้วก็ให้เปิดในเวลาเดียวกัน แล้วเราก็ปฏิเสธไปว่าไอ้เปิดด่านนะเราอยากเปิดแต่ว่าต้องเปิดพร้อมกันนะฮะไม่ใช่ให้เราเปิดก่อน ตั้งหกชั่วโมงแล้วเขามาเปิดตามนะครับก็เท่านั้นเอง แค่นี้นะครับมันมันโกรธกันไม่ได้หรอกครับ นะครับอย่าว่าแต่โกรธกันยิงกันอย่างนี้เลยครับแค่โกรธกันโมโหกันก็ยังไม่ได้นะฮะก็พูดคุยกันถามไถ่นะฮะขอร้อง ไม่ได้ก็ไม่ได้ มันก็ต้องมีอะไรลึกกว่านั้น ที่ลึกกว่านั้นนะคืออะไรนะฮะ เราเองเนี่ยนะฮะทางฝ่ายการเมืองเอาละกันนะฮะรวมทั้งฝ่ายทหารเนี่ยก็พยายามวิเคราะห์นะ ก็ก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นผลประโยชน์ของเขานะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งซึ่งเขาพยายามขอนะฮะผ่านหลายแหล่งมานะฮะก็คือว่าไม่อยากให้เราเข้มงวดเรื่องการจับไอ้ ไอ้สแกมเมอร์นะฮะจับไอ้ call center เอ่อรวมถึง จับ คนไทย หรือไม่ให้คนไทยเนี่ยกลับไปทำงานนะฮะ เพราะในว่าเขาก็ถือหุ้นอะไรอยู่กับไอ้ไอ้บ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพัวพันเยอะแยะซึ่งอเมริกาก็ออกมาพูดนะ ยู เอ็น ก็ออกมาพูด ทีนี้เราเราจะไปรับปากได้ไงครับใช่ไหมฮะ เพราะเราหนึ่งเรามันผิดแล้วมันก็กระทบประเทศไทยกระทบกระทบคนไทยสองเราก็เพิ่งทำสดๆนะฮะ อย่างเต็มที่ที่พม่า ทางจีนเขาก็สนับสนุนถึงขนาดส่งรัฐมนตรีมาอยู่กับเราอะนะครับ ครั้งนี้เนี่ยจีนเขาก็ขอเรานะครับแล้วก็ชี้นำเราด้วยนะฝ่ายสหรัฐด้วยฝ่าย
ครับ
ยู เอ็น ด้วยเราก็ทำนะฮะ แล้วก็ถ้าไม่ได้ทำยังไม่ได้จริงๆก็ไม่ได้ทำรุนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับก็เอ่ออะไรล่ะ เอ่อไม่ส่งอินเทอร์เน็ตนะหรือลด เสาอินเทอร์เน็ตให้มันเตี้ยลงให้มันอยู่เฉพาะในเขตแดนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้น
อือฮึ
เนี่ยคือสิ่งที่เขาขออีกอันหนึ่งนะฮะซึ่งเราก็ให้ไม่ได้ ก็เลยก็เลยคิดว่ามันมันน่าจะเป็นด้วยเหตุนี้นะที่เขากลัวเป็นฟืนเป็นไฟนะฮะอย่างอื่นมันมันไม่มีเหตุไม่มีเหตุอะไร
ท่านคิดว่าตอนนี้รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยจัดการเรื่องปัญหากัมพูชาเนี่ยมีอะไรที่คิดว่ายังบกพร่องอยู่แล้วก็ท่านอยากจะแนะนำอะครับ
คือที่จริงผมก็เขียนใน Facebook ชัดเจนนะนะฮะคำแนะนำผมห้าหกข้อเนี่ยนะครับผมก็บอกไปนะครับถ้าอ่านดูนะฮะว่า
นะครับ
มันมีมันมีหกเรื่องนะห้าเรื่องเราก็พอไปได้ นะครับหรือเรื่องสุดท้ายนะฮะ ก็คือ ทางทางทางการเมืองเนี่ยนะฮะ ก็อาจจะต้องปรับ ปรับ การสื่อสารนะครับ ปรับวิธีคิดหรือวิธีพูดนิดๆหน่อยๆนะฮะคือเป็นความจริงอะเรา เรามอง สันติภาพเนี่ยนะฮะการอยู่ร่วมกันในฐานะที่เป็นเพื่อนบ้านเนี่ยเป็นเป้าหมายนะครับ แต่ว่า มันก็ไม่จำเป็นจะต้องต้อง ต้องพูดดีตามใจนะฮะตลอดนะครับ บางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องปะชาดะนะฮะก็ต้องพูดแรงๆกันบ้าง นะครับนั่นคือสิ่งที่ผมที่ผมแนะนำไปนะฮะเพราะว่า ถ้าจะพูดกันตรงๆก็เราก็ต้องเดาใจคนไทยซึ่งเป็นเจ้าของประเทศ นะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยไม่ใช่เขารักชาติอย่างเดียวนะเขาโกรธแค้นนะฮะแทนประเทศแทนทหารใช่ไหมฮะที่ที่เสียขาไปและบาดเจ็บแทนประชาชนที่เสียชีวิตไปนะครับ
ครับ
ทหารก็เสียชีวิตไปนะสิบสี่คนนะครับ ความโกรธแค้นของคนไทยเนี่ยมันต้องการระบายนะ อันนี้เราต้องเข้าใจ เมื่อต้องการระบายเนี่ยเขาก็ต้องการได้ยินได้ฟัง รัฐบาลนะพูดอะไรในลักษณะที่มันเจ็บแค้นเหมือนกันนี่ถ้าเราไปสุภาพเกินไปเนี่ย ประชาชนเขาก็ด่าเอาอ่ะ ใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่นี่คนจะพูดแรงๆเนี่ยมันก็ต้องเลือกคนนะไม่ใช่ใครๆก็พูดแรงได้นะครับ
เออ ตอนนี้ถ้าถามคนไทยบอกว่าคนไทยไม่อยากเป็นเพื่อนบ้านกับกัมพูชาครับ คือเราไม่ต้องทะเลาะกัน
คือ
ไม่ต้องสงครามกันก็ได้ คือต่างคนต่างอยู่กั้นรั้วแล้วต่างคนต่างอยู่ ไม่ต้องเจรจา ไม่ต้องต้าอวยกัน ไม่ต้องช่วยเหลือกัน เหมือน เหมือนชีวิตจริงอะฮะที่เราอยู่กับบ้านเพื่อนบ้านที่ ที่ไม่เราไม่ชอบเขา เราก็ไม่ต้องคุยกับเขา ไม่ต้องทะเลาะกับเขา ต่างคนต่างอยู่ เรามาสามารถที่จะเดินไปถึงจุดนั้นได้ไหมฮะ
คือพูดได้ฮะ แต่ผมว่าเกิดไม่ได้หรอกนะลองยกตัวอย่างให้ผมสักประเทศดิครับ นะฮะเอาพม่ากับอินเดียก็มีเรื่องกันนะฮะอินเดียกับจีนก็มีเรื่องกันใช่ไหมฮะเอ่อแคชเมียร์อินเดียกับปากีสถานก็มีเรื่องกันนะนี่นี่ชายแดนติดทั้งนั้นนะครับ
ครับ
อเมริกากับแคนาดาก็มีเรื่องกันนะอเมริกากับเม็กซิโกก็มีเรื่องกัน แล้วบอกว่า ไม่เอาละต่างคนต่างอยู่ปิดประเทศไม่ให้ไปมาหาสู่กันเลยเนี่ย มันมันทำไม่ได้ นะฮะแต่ถ้าจะเอาจริงๆกันทั้งประเทศนะ มันก็อาจจะทำได้นะแต่ว่า ผมไม่เคยเห็นนะเพราะไทยเนี่ยมันไม่ต้องพึ่งเขมรนะ นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องพึ่งเลย นะครับ
อือฮึ
ถ้าเอาแบบนี้นะผมว่าเอาอีกแบบดีกว่าไหนๆก็เป็นเรื่องยากทั้งคู่
แบบไหนฮะ
นะผมย้ำนะฮะ ที่ถามผมเมื่อกี้ผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะไม่เคยเห็นตัวอย่าง นะครับ เป็นเรื่องยาก ผมเสนออีกเรื่องแล้วกันนะมันก็ยากพอกันนะครับ
ครับ
นี่ผมพูดแบบลูกผู้ชายนะ
ครับ
ยึดมาซะเลยหมดเรื่อง <laughs> เอามา
<laughs>
อ้าวก็มานี่ผมถามหน่อยนะเมื่อก่อนนะครับในสมัยอยุธยาตอนกลางอ่ะ เขมรนี่อยู่กับไทยนะ ใช่ไหมฮะ แล้วก็เราปกครองมาตั้งโหสี่ห้าร้อยปีจนกระทั่งเรามาเสียให้กับฝรั่งเศส ใช่ไหมครับแล้วฝรั่งเศสก็ให้เอกราช แต่ตอนเขมรอยู่กับไทยผมว่าก็ดูมีความสุขนะผมอ่านประวัติศาสตร์ เพราะนั้นถ้าพูดกันไม่รู้เรื่องวันนี้นะครับงองอแงแงโกหก ทำให้คนของเราตรงเราตายซัดกันไปเลย หมดเรื่องหมดราว
อืม เออ
<laughs>
ถูกใจ ท่านพูดอย่างนี้เดี๋ยวจะมีคนบอกว่าให้ท่านดร.ปลอดประสพไปเป็นนายกรักษาการแทนคุณภูมิธรรมดีกว่า ดูจะพูดถูกใจคนไทยมากกว่า
อย่าเอาอย่างนั้นนะเอาว่าเอาว่าผมอายุแปดสิบนะ
อ่ะ
คุณฮุนเซนน่ะอ่อนกับผมสี่ปีได้เจ็ดสิบหก ต่อยกันหน้า เอามาต่อยกันที่วัดลาดดำเนินนะที่เมืองไทยเนี่ยหนึ่งเอ่อหนึ่งที่แล้วไปต่อยกับเขมรเนื่องจากเราแก่เอายกเดียวก็พอเอามา อ่า ให้มันเห็นดำเห็นเขียวก็ไปเลยเอา
เออเออ
เอาผมสู้ได้นะผมนักกีฬาเก่า
อา ชอบ ๆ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  อะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านดร. หมอประสพ สุรัสวดีนะครับ ที่มาให้มา ตกลง หนึ่งหมื่น บาทแจกจริงนะครับ ทุ่นระเบิดแจกจริง
เอาจริงแน่ฮะพูดแล้วแหม เป็นลูกผู้ชายคืนไม่คืนคำเอาอย่างนี้ถ้าเอางี้ดีกว่าถ้าคุณ จะช่วยผมนะ
ยังไงครับ?
บอกไปทางเขมรนะฮะว่าปอประสบท้าต่อยเอาไหมเออ
เออ
หมดเรื่องหมดราว
โอเค ได้ ได้ ๆ โอเค ขอขอบคุณท่านปอประสพ สุรัสวดีนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับยินดีครับยินดีครับ
ชอบที่สุดเลยครับ สุดท้ายแล้วท่านปอประสพบอกว่า จะขอท้าต่อยกับคุณเซนจะได้จบ ๆ กันไปสักทีครับ หนึ่ง ยกนะครับ จะต่อยที่ไทยครั้งหนึ่ง แล้วก็ต่อยที่กัมพูชาก็ได้นะครับ ก็ เอ๊ะ หรือว่าจะไปต่อยที่ประเทศกลางที่มาเลเซียดี เพราะมาเลเซียชอบเสือก ไปที่มาเลเซียก็น่าจะได้นะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามชมรายการถามได้จัญ สวัสดีครับ